โอเคครับ สวัสดีครับ อันนี้เป็นวิดีโอแรกนะครับที่ผมจะมาพูดคุยเกี่ยวกับการ ใช้ Google SketchUp นะครับ เป็นขั้นพื้นฐานนะครับ ซึ่งผมก็ ใช้มาพอประมาณหนึ่ง แต่ว่าก็พอใช้ได้นะครับ ไม่ได้เก่งมากมาย แต่ก็พอใช้วาดงานอะไร ทำงานได้ ก็ก็ช่วยได้เยอะนะครับในการทำงานนะครับ นะครับ เดี๋ยว ผมจะแชร์ แชร์ในส่วนของตัวของฟังก์ชันต่างๆก่อนแล้วกันนะครับวิดีโอชุดนี้ นะครับว่ามันมีฟังก์ชันอะไรบ้างนะครับ เริ่มด้วยอุปกรณ์หลักๆก่อนนะครับ ตัวแรกนะครับ เราเอาเมาส์ลงไปจี้ไว้นะครับ มันก็จะขึ้นมาคำว่า select นะครับ select มีไว้ทำไม select มีไว้เลือกนะครับ เลือกเลือกเลือกอะไรต่างๆ เลือก นะครับเลือกสิ่งของต่างๆนะครับ จะวาดอะไรเงี้ยถ้าเรามีของในนี้ นะครับมันก็ ก็เอาไว้เลือกนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวจะพอพอดูดูฟังก์ชันต่อไปเดี๋ยวจะบอกว่ามัน select ยังไงเนาะ อันนี้ตัวต่อไปก็คือเครื่องหมายลบ ลบก็มีไว้สำหรับลบนะครับ ลบลบลบฟังก์ชันออกไปนะครับ นะครับถ้าเราไม่เอาก็ undo delete ไปนะครับยังลบก็คือตัวลบ หรือเราไม่ใช่ยังลบแบบนี้ก็ได้ เราใช้เป็น select ก็ได้แล้วคลิกขวานะครับ แล้วก็ delete ไปเหมือนกันได้เหมือนกันนะครับ นะครับอันนี้เครื่องหมายดินสอคือการวาดลายนะครับลาย เส้นลายก็จะแบ่งเป็นเส้นตรงนะครับ เส้นโยงไปโยงมานะครับ แต่ผมก็ใช้เฉพาะเส้นตรงแหละโดยหลักการนะครับทั่วๆไปนะครับลาย นะครับ เวลาเราเลือก นะครับ บอกเราขีดไปแล้ว เราบอกอยากได้แค่นี่ตัวเลขที่มันเห็นตอนนี้บนหน้าจออยู่มันห้าหกเก้าสองนะที่มุมด้านล่างที่เขียนว่าเลนนะครับ นะครับ เราอยากได้แค่หนึ่งเมตรหนึ่งเมตรก็คือพันมิลนะครับ ตอนนี้ประมาณเกือบเกือบหกเมตรเนาะห้าเมตรหกสิบ นะครับเราก็ใส่แค่เลขพันไปกดกดพันไปเลย ตัวเลขก็จะเปลี่ยนนะครับเป็นพันกด enter มันก็ขึ้นมาระยะหนึ่งพันนะครับ เนาะนี่อันนี้คือได้หนึ่งพันละ นะครับเราวาดสี่เหลี่ยมเอาวาดมานะครับที่วาดไปทางแกนเขียวแล้วมาไปแกนแดงนะครับ วาดสี่เหลี่ยมเมตรคูณเมตรอ่าเมตรคูณสองเมตรก็ได้เมตรคูณสองเมตรปุ๊บเราลากมาปุ๊บกด คลิกก็ได้ไม่คลิกก็ได้แล้วกดตัวเลขสองพัน มันก็จะได้เป็น นะครับเมตรคูณสองเมตรนะครับแล้วกลับมานะครับ หนึ่งพัน นะครับแล้วก็ลากกลับไปก็ได้นี่ก็จะได้สี่เหลี่ยมนะครับวิธีการอันนี้วาดวาดแบบพื้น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 นะครับ ก็คือใช้ดินสอลากเลย ลากเส้นเหรอ จะวาดรูปอะไรก็วาดตามตามเส้นไปแต่ว่ามันมีฟังก์ชันที่มันเป็น สำเร็จแล้วเอามาใช้ได้นะครับ เดี๋ยวเราจะบอกวิธีต่อไปนะครับ อันนี้เป็นการ โอเค เดี๋ยวผมจะลบมันออกนะครับ ผมก็เอามาเครื่องหมาย select เนาะ select มา กดคลิกคลิกขวานะครับ แล้วกดค้างแล้วก็ลากไปนะครับ แล้วเราก็ใช้ใช้ยิงลบก็ได้ นะครับแต่พิมพ์ไม่ออกก็ delete ไปนะครับ นี่คือลบนะครับ ลบส่วนมากจะได้ประมาณเส้นนะไม่ได้ทั้งรูปหรือ component ที่เราทำ component ไว้แล้วนะครับ นะครับแต่ถ้าเราไม่ component ก็อีกแบบนึงนะครับจะได้บอกวิธีทำ component ทีหลังนะครับ อ่าแล้วตัวต่อไปก็คือ การเขียน arc เนาะ การเขียน arc นะหลักๆก็คือใช้ส่วนมากจะลากบนพื้นก่อน ลากพื้นสี่เหลี่ยมขึ้นมาก่อนโอเคเดี๋ยวผมจะ undo delete มาผมได้พื้นสี่เหลี่ยมมานะครับสี่เหลี่ยมมาปุ๊บเราได้พื้นนี้มาปุ๊บเนี่ยอันนี้เป็นเครื่องหมาย หมุนหมุนภาพเนาะเราก็ซูมเข้าซูมออก อันนี้ก็ถ้าคนใช้ก็ฝึกเอานะครับอันนี้ arc นะครับ arc ก็คือการกำหนดจุดหนึ่งจุดสองจุดนะครับ สองฝั่ง นะ นะครับกับอีกฝั่งหนึ่งพอได้ตามระยะเมื่อเราทำหลังคาครับเรารู้ความกว้างของฐานปุ๊บ เราต้องการหลังคา สูงจากจากฐานโครงหลังคาเท่าไหร่อย่างเงี้ยเราก็ลากไป นะครับมันก็ได้ส่วนโค้งไปเราบอกเราอยากได้แค่รัศมีแค่ตอนนี้มันเจ็ดเมตรเจ็ดเมตรกว่าเราแค่ห้า ห้าเมตรแล้วกัน นะครับเป็น R ห้าเมตรเนาะ R ห้าเมตร เฮ้ย R R ห้าสิบเซนเมื่อกี้มัน R เจ็ดสิบเซนเจ็ดสิบห้าเซน R เป็น R เจ็ดสิบห้าแล้วกันนะครับเจ็ดสิบห้านี่คือเจ็ดร้อยห้าสิบ ครับตอนนี้เราก็จะได้รัศมีของหลังคาเนาะ แล้วเราก็ลบออกไปนะครับลบออกไป เนี่ยมันก็เหมือนกับเราสร้างหลังคาเต็นท์ได้ละนะครับ ประมาณนี้นะครับแล้วเราก็มีโครงอันนี้ก็คือเป็นภาพภาพเส้นทั่วไปเนาะ เดี๋ยวมันก็จะมีพอเราได้ภาพเส้นแล้วเราจะมีลากทำภาพสามมิติยังไงก็เดี๋ยวเอามาประกอบทีหลัง นะครับอันนี้ให้เล่าเล่าเล่าพื้นๆก่อนว่า องค์ประกอบมันเป็นอะไรอันนี้คือการลากเส้นโค้งนะคือ arc ตัวต่อไปคือ shape shape ก็มีอะไรบ้าง shape ก็มีพวกสี่เหลี่ยม นะครับ rotate rectangle ก็คือการหมุนของสี่เหลี่ยมต่างๆมันจะหมุนไปแนวไหนนะครับ นะครับวงกลมแล้วก็ polygon นะครับวงกลมสี่เหลี่ยมเนี่ยก็เอาไว้ใช้ทั่วๆไปเนาะ ผมลบนี้ก่อนนะอันนี้ผมจะลากเมื่อกี้เราพูดถึงเมื่อกี้เราใช้เส้นทำสี่เหลี่ยมหนึ่งเมตรคูณสองเมตรเนาะอันนี้ผมจะใช้เครื่องหมายสี่เหลี่ยมอุปกรณ์สี่เหลี่ยมเลย คือถ้าเราไม่ใช้สี่เหลี่ยมตรงนี้เรามาใช้มุมนี้นะครับเราตอนตอนที่เราเซตค่าเราไปหาได้นะครับ เดี๋ยวผมจะ สอนวิธีที่ว่าเราจะไปเลือกเครื่องมือได้จากตรงไหนบ้างนะครับที่เราใช้หลักๆนะครับ อันนี้เราลากมาแล้วพวกเรากด <coughs> Enter เข้าไปเราดูตัวเลขเนาะตัวเลขมากจะเป็นเส้นยาวตัวเลขน้อยเป็นเส้นสั้น เราอยากได้ยาวสองเมตรเราใส่ สองพัน เราหนึ่งเมตรก็ หนึ่งพัน นะครับ ตอนนี้เราจะได้สี่เหลี่ยมตามที่เราต้องการเนาะอันนี้ก็ได้สี่เหลี่ยมแล้ว นะครับ นะ หลักๆเวลาคนใหม่ๆปุ๊บเราเรียนปุ๊บเราก็จะวาดวาดไปไม่ได้ทำ component เนาะ ผมจะบอกวิธี วิธีหนึ่งคือว่าเราสร้างสร้างชิ้นงานหนึ่งชิ้นหรือสร้างรูปภาพหนึ่งรูปภาพเนี่ย ก็ให้ทำ component ไว้นะครับ make component ไว้มันจะช่วยให้เรา ให้ภาพที่เราทำไปเนี่ยมันไม่ไม่ไปติดกับคนอื่นแล้วเราลบออกง่ายแก้ไขง่ายนะครับนะครับแล้วก็ copy ไปใช้ที่อื่นได้ง่ายขึ้นถ้าทำเป็นเส้นใครเส้นมาแล้วเวลาลบมันจะเสียเวลา นะครับอันนี้เรื่องของการทำ make component นะครับ เมื่อกี้ได้สี่เหลี่ยมไปแล้วเนาะสี่เหลี่ยมไปแล้วอันนี้ผมจะทำ เมื่อกี้สี่เหลี่ยมเอาไว้วงกลมวงกลมผมก็ทำวงกลมนะวงกลมไปเลือกที่วงกลมเนาะวงกลม เอารัศมีเท่าไหร่เอาสักห้ารัศมีห้าสิบห้าสิบเซนก็คือห้าร้อยมิลเนาะ ห้าร้อยมิลอ่าจะได้รัศมีห้าร้อยมิลละโอเคผมก็ทำวงกลมเนี่ยเป็น element ไป นะ make component นะครับอันนี้เวลาเรา move เนี่ยมัน move มันจะไม่ติดกัน นะครับแต่ถ้าเกิดว่า เราไม่ทำ component ไว้เนี่ยเวลา move เนี่ยมันจะไปตะเปะตะปะมันจะติดกันเส้นมันจะติดกัน ตัวนี้สี่เหลี่ยมกับวงกลมเนี่ยมันคนละคนละกลุ่มกันนะ นะครับ นะครับสี่เหลี่ยมกับวงกลมนี่คนละกลุ่มกันอ่าตอนนี้เราได้สี่เหลี่ยมวงกลมแล้วอ่ะผมจะ อีกอันหนึ่งก็หลักๆก็คือ polygon polygon นี่เมื่อวานก็ผมก็ลองทำแล้วมันก็มีให้เราเลือกหลายแบบนะครับเราจะเอาห้าเหลี่ยมสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยม เราก็เลือกได้ที่นี่นะเดี๋ยวผมจะทำหกเหลี่ยมแล้วกันอันนี้มันหกเหลี่ยมอยู่แล้วเนาะ ผมเอาหกเหลี่ยมไว้ตรงนี้นะครับหกเหลี่ยม ระยะเท่าไหร่แล้วก็ใส่ไปนะครับเอาห้าสิบเหมือนกันยี่สิบห้าแล้วกัน ยี่สิบห้าเซนก็สองร้อยห้าสิบมิลอันนี้เราได้หกเหลี่ยมแล้วผมนี้ผมอยากได้สามเหลี่ยม สามเหลี่ยมนะครับ สามเหลี่ยมนะครับเอาไซส์ก่อน ไซส์คือสามเหลี่ยมนะครับกด enter มันก็จะได้สามเหลี่ยมนะครับ ก็จะได้สามเหลี่ยมแล้วสามเหลี่ยมสองห้าศูนย์เหมือนกัน นะครับนะก็จะได้กันอ่ะอีกอันหนึ่งห้าเหลี่ยม อันนี้ผมอยากได้ห้าเหลี่ยมผมไปคลิกที่รูปเนาะ เป็นห้าเหลี่ยมด้วยเป็นไซส์ใช่ไหมเราใส่เลขห้าไปแล้วเรากด enter นะครับตรงนี้ก็ควรจะเป็นห้าเหลี่ยมนะนะครับ ห้าเหลี่ยมก็สองร้อยห้าสิบงานนะครับก็จะ รัศมีของโพลีกอนแต่ละตัวก็เหมือนกันหกสามเหลี่ยมห้าเหลี่ยมสี่เหลี่ยมหกเหลี่ยมเจ็ดเหลี่ยมแปดเหลี่ยมได้หมดนะครับ เราก็ไปเปลี่ยนที่เราคลิกที่รูปเนาะมันขึ้นไซส์มาใส่แปดเหลี่ยมกด enter มันก็จะเปลี่ยนเป็นแปดเหลี่ยมนะครับ ครับสองร้อยห้าสิบเนาะนี่คือการเปลี่ยนมุมของโพลีกอนนะครับ โอเคตัวต่อไปเป็นการ push pull นะครับอันนี้เป็นรูปโครงสองมิติเนาะตอนนี้ push pull นี่คือทำให้เกิดรูปสามมิติขึ้นมานะครับ ผมจะเลือกที่วงกลมแล้วกันผมจะทำให้เป็นรูปทรงกระบอกนะครับผมก็ คือเราเข้าไปแก้ตอนนี้ตอนนี้เราไม่ทำ implement อันนี้ผมจะทำ implement ไว้ make component ไป นะครับ create นะครับ select ก็ make component ไปนะครับ Select ก็เรียก make component ไปทุกตัวนะมันจะได้ไม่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 ติดกันนะ make component โอเคครับ พอมาถึงวงกลมเอาวันนี้ผมจะทำวงกลมให้เป็นรูปสามมิตินะครับผมทำวงกลมวงกลมเมื่อกี้วงกลมรัศมี เท่ากับอะไร ห้าร้อยนะแต่ว่า diameter มันหนึ่งเมตรนะครับ ผมต้องการจะทำให้มันสูงหนึ่งเมตรนะครับผมก็ edit component ก่อนนะถ้าไม่ edit มันแก้ไม่ได้ นะครับ edit component ปุ๊บสูงหนึ่งเมตรหนึ่งพันมิล ตอนนี้ผมไม่ได้รูปทรงกระบอกนะครับขนาดหนึ่งพันมิล ตัวอื่นก็ทำเหมือนกันนะครับถ้าเราจะทำรูปสามมิตินะครับ ตอนนี้มันเป็น component แล้วจะทำก็ต้องแก้เนาะเข้าไป edit นะครับ นะครับตอนนี้ก็เข้าไป edit ถ้าเรามาคลิกเอาลูกศร selection มาคลิกตรงพื้นผิวที่ไม่ได้รูปมันก็จะกลับไปอย่างเดิม นะครับถ้า edit ก็ต้องคลิก edit นะทุกครั้งนะครับแต่มันช่วยเรา move หรืออะไรแก้ไข รูปแบบอะไรได้ง่ายขึ้น นะครับ ตัวต่อไปนะครับอ่าเดี๋ยวเราจะมาทำอะไรต่อ อ่าเอาทำตามทำมิติอีกอีกตัวหนึ่งกันครับก็คือทำเอาหกเหลี่ยมทำเป็นรูป รูปสามมิติก็ edit ไปก็ push pull ขึ้นไปอ่ะสักห้าสิบเมื่อกี้สองร้อยเอาสักห้าร้อย นี่ห้าสิบนี่เราไม่ได้รูปสามมิติเป็นรูปหกเหลี่ยมนะครับ นะครับ ตัวต่อไปตัวต่อไปเป็นเรื่องของเครื่องหมาย move เนาะเราต้องการจะให้ตรงนี้ move ไป เราเลือกก่อน สิ่งที่เราจะ move แล้วเราคลิกตัว move move ไปซ้ายไปขวา move ได้หมดนะครับจะไปไปตรงไหนก็ได้เนาะ ไป move แต่อยากกลับมาที่เดิมก็ edit undo มันนะครับอันนี้พื้นฐานเนาะ undo นะครับ redo undo นะครับ พื้นฐานโอเคนะอันนี้เครื่องหมาย move เนาะอันนี้เครื่องหมายหมุน นะครับเราต้องการจะหมุนมัน บางครั้งเนี่ยองศามันไม่ได้เงี้ยอย่างรูปหกเหลี่ยมนะเราต้องการจะหมุน ถ้าเราหมุนอย่างนี้หมุนตรงนี้ก็ได้เนาะหมุนตรงนี้ก็แต่ถ้าเราจะกำหนดจุดเป็น center ตรงไหน นะครับหรือ เราหา center มันก็หมุนตรงนี้ให้หมุนไปสัก กี่องศาล่ะสักสามสิบองศา สี่ห้าองศา ตัวเลขเปลี่ยนได้นะอย่างเงี้ยเมื่อกี้เป็นสามสิบผมก็ใส่สี่ห้ามันก็จะวิ่งไปสี่ห้า นะครับนี่การหมุนเนาะ นะครับเครื่องหมายการหมุนนะครับ แล้วต่อไปนี่คือการ scale scale คืออะไรสเกลคือย่อหรือขยายชิ้นส่วน ตอนนี้มันหนึ่งต่อหนึ่งเนาะผมให้สเกลมันเพิ่มขึ้นเป็นหนึ่งจุดสองห้านะครับ แต่การดูเนี่ยเราไม่ได้กำหนดสเกลเป็นหนึ่งจุดสองห้านะแต่ตามหลักแล้วเนี่ย ถ้าจะทำก็คือเรา เราต้องการจะขยายขนาดมันเช่นอ่าเราไปเอาขนาดตอนนี้ก่อนว่า ว่าตัวเนี้ยนะครับมีขนาดระยะห่างเส้นเส้นผ่านศูนย์กลางเท่าไหร่เนาะ นะครับเอาไปดูที่ว่าเอาเครื่องหมาย dimension แบบมีห้าร้อยเนาะ ห้าร้อยผมต้องการจะเปลี่ยนมันเป็นเจ็ดร้อยห้าสิบผมก็ไม่มีการว่าผมสเกล ขยายตัวมันขึ้นมาเป็นเจ็ดร้อยห้าสิบต้องการให้ได้ตัวนี้เจ็ดร้อยห้าสิบ แล้วผมก็ scale มัน scale scale ปุ๊บ แล้วผมก็ลากไปวิ่งไปเจ็ดร้อยห้าสิบ นะครับ อันนี้คือ หนึ่งจุดห้าศูนย์ นะครับ ซึ่งอาจจะใช้คำนวณก็ได้ หรือจะลากใกล้เคียงก็ได้ แล้วก็กำหนดตัวเลขไปนะครับ ให้มันใกล้เคียงถ้าเราต้องการนะครับ ประมาณนี้นะโอเคนะครับ ก็อันนี้เป็นเครื่อง tape measure tool ครับ ตัวนี้ช่วยเป็นไกด์นะ เวลาเราทำเราต้องการจะไกด์มันไปเท่าไหร่เงี้ย เพื่อที่จะลากเส้นหรือกำหนดจุดสมมุติขึ้นมานะครับ นี่นะครับมันก็เป็นเส้นปะให้เราเป็นไกด์ไปนะครับ แต่เวลาเราไกด์เนี่ย อันนี้เราบอกว่าจะลากเราจะลากเส้นตรงเนี้ย เส้นตรงเนี้ยหนึ่งเส้น เส้นตรงหนึ่งเส้นตรงเนี้ยที่ ที่ ห้าสิบ ห้าสิบสามมิล ห้าสิบสามมิล เราไกด์ไปก่อน เราไม่รู้ ห้าสิบสามมิลตรงไหนเนาะ ห้าร้อยสามสิบมิลห้าร้อยสามสิบห้ามิลห้าร้อยสามสิบสี่มิลก็ได้ห้าสิบสามก็ได้ห้าร้อยห้าสิบสามมิลเนาะนะครับ มันก็จะไกลขึ้นมาตรงนี้ เพราะฉะนั้นตรงจุดตรงนี้ก็คือห้าร้อยห้าสิบมิลนะครับเราก็ลากเส้นได้แล้วนะครับ แต่เส้นนี้มันจะไม่ได้อยู่ในเส้นนี้เนาะเพราะถ้าเราจะแก้ไขอ่ะ เราถ้าเราต้องการจะขีดตัวสี่เหลี่ยมเราต้องไป edit สี่เหลี่ยมก่อนนะ edit component นะครับตอนนี้ edit แล้วเข้ามาแล้วเราพอเราคลิกจะเห็นเห็นรูปขึ้นมานะครับ แล้วเราก็ขีดเส้น เพราะฉะนั้นตอนนี้เส้นเส้นที่เราขีดไปเนี่ยนะครับ มันแยกส่วนกันแล้วนะครับเนาะแล้วเราสามารถลบได้นะครับ ลบฝั่งนี้ออกได้นะครับ มันก็จะโล่งไป เวลาเราฟุตฟูนมันก็จะฟุตฟูนแค่ตรงนี้เนาะประมาณนี้นะครับ ได้หมดนะครับถ้าไม่พอใจก็อีกอันดูไปอันดูกลับไปเนาะดูกลับไปนะครับก็อันนี้เป็นเรื่องของการไกด์อันนี้เป็นเรื่องของการเทคเทคก็ว่าเทคกับเขียนว่าอะไรแล้วก็ไปคลิกที่มาแล้วเราอยากจะใส่ว่า อันนี้คือกำหนดค่าใช้จ่ายระยะนะกว้างนะเราก็พิมพ์ประมาณกว้างหนึ่งพันมมนะครับ ยาวสองพันมมประมาณนี้ enter นะครับครับก็ได้เรารู้ว่าสี่เหลี่ยมอันนี้เรากำหนดบ้างไปก็ได้ให้มันรู้ว่าตรงนี้เหมือนกันได้ว่าลูกทรงบอกกว้างเท่าไหร่สูงเท่าไหร่อะไรเงี้ยเราก็ใส่ตัวเลขเข้าไปเพื่อเป็นการจดจะให้เราจดจำอันนี้เป็นเรื่องของการเติมสีนะครับบางทีเราอยากทำงานแล้วอยากมีสีนะครับนะสีปุ๊บเราก็มาดูได้ว่าเราอยากได้สีอะไรเป็น color อันนี้เป็นน้ำน้ำก็ได้นะครับ เราอยากให้มันเป็นน้ำอะไรเงี้ยมันก็ใส่สีน้ำมันจะเป็นรูปน้ำไปนะครับ มีหลายสีมีหลายแบบน้ำเนาะน้ำมีหลายแบบนะครับพยายามสีเป็น color นะครับ เป็น color อ่ะสีน้ำเงินเราก็ใส่สีน้ำเงินไปนะครับอ๋อหรือจะเป็นกระจกอ๋อเลือกเป็นกระจกบางครั้งเราอยากทำเป็นห้องกระจกเราก็ใส่กระจกไปเราก็จะเห็นเป็นโล่งๆนะครับกระจกนะครับเราตอนนี้จะเห็นข้างในถ้าเรามีส่วนข้างในพวกเราก็จะเห็นเส้นข้างใน นะครับจะจบ <coughs> ประมาณนี้ นะครับ ต่อไปต่อไปเป็นเครื่องหมายหมุน การ orbit คือ มีการวิววิวรูปแบบหมุนต่างๆว่าอยู่ตรงไหนดูว่าตรงไหนแล้วถูกต้องไหมอะไรเงี้ยเราก็หมุนไปนะครับ เนาะอันนี้คือการเครื่องมือมือเป็นการ move move แบบ บางครั้งเราหมุนหมุนอาจจะไม่ไม่ perfect อาจจะต้องการเลื่อนเราก็ใช้รูปมือเนาะ รูปต่อไปเป็นรูปแว่นขยายนะครับ ขยายนะครับ ลากกดลากไปแล้วมาเข้าออกนะครับ หรือเราใช้ roller บนเมาส์ก็ได้นะครับ มันก็หมุนได้เหมือนกัน ครับ อันนี้คือการซูมซูมซูมมันตำแหน่งที่ภาพที่ชัดที่สุด ครับที่ควรจะเป็นนะครับซูมนี่คือซูม นะครับ อันนี้เป็นอะไร สาม ดี Warehouse สาม ดี Warehouse คือที่ที่เขาเก็บ สาม ดี ไว้คนที่เขาเขียนอย่างเช่น ถ้าผมเขียนแล้ว ผมต้องการแชร์เพื่อนผมก็ไปอัปโหลดเข้าไปใน สาม ดี Warehouse คนอื่นก็จะมองเห็นได้นะครับ มีหลายๆคนนะครับ ก็เอามาใส่ไว้ให้เราเป็น เอามาใช้ได้ในอนาคตก็ต้องขอบคุณนะครับบางครั้งเราเสียไม่ต้องเสียเวลาวาดเนาะไปเอาไปหาจาก Warehouse ได้เลย นะครับ ที่เหลือ ก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับว่า หลักๆก็จะมี ที่ใช้ก็คือมีตัวนี้เนาะ move ด้วยนะครับ มี push pull มี rotate คุยไปแล้ว อันนี้เมื่อกี้ยังไม่ได้บอก follow up follow up นี่เป็นเครื่องอุปกรณ์พิเศษอีกอย่างหนึ่งเนาะ เราเป็นคือเวลาเราต้องการจะ ทำอะไรตาสักอย่างให้มันตามซึ่งเราไม่สามารถวาดทำทางไอ้ด้วยด้วยเส้นเรขาคณิตปกติได้ มันต้องใช้ follow follow me อันนี้จะอันนี้เดี๋ยวจะแชร์ เช่นการเขียนวงกลมเนี้ยเดี๋ยวจะจะแชร์อีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้ สเกลพูดไปแล้วนะครับ offset offset ยังไม่ได้พูด offset คือการทำให้ทรงกระบอกอย่างเช่นทรงกระบอกนี่เป็นกระบอกกลวงเนาะเป็นกระบอกตันเนาะเราทำให้เป็นกระสอบเป็นคล้ายๆท่อเป็นทรงกระบอกตันกระบอกกลวงทำยังไงนะกระบอกกลวงเนาะ อันนี้ผมเป็นสีเอาเป็นสีน้ำเงินธรรมดาก่อนเปลี่ยนเป็น color มันจะได้ดูรู้สีเทาอะนะ เทาสีเทานะได้ได้ดูนี่หน่อยนะครับ ผมต้องการจะทำให้มันเป็นอ่าทรงเป็นท่อนะเป็นท่อกลวงในบน offset เหมือนเราเหล็กมาม้วนอ่ะต้องการหนาเอาเหล็กเอาเหล็กเอาเหล็กสามมิลมามาม้วน เราก็หมดให้มัน offset แค่ สามมิลสามมิลปุ๊บ เพราะงั้นมันก็มีขอบสามมิลอยู่นะครับ แต่ตอนนี้เราเห็นระยะตรงนี้ประมาณสามมิลคือการ offset จากขอบนี้มาเพิ่มความหนานะครับ นะครับ แล้วเราก็ push pull ตรงนี้ออกไปให้มันลงไปนะ ลงไปหนึ่งเมตรก็ได้หรือจะลากมาที่จุดขอบมันก็จะเห็นเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะเป็นท่อมาแล้วนะครับ สำหรับคนที่ต้องการวาดท่อวาดอะไรนะครับ เนาะก็ประมาณนี้นะครับอ่าก็เดี๋ยวจะ ค่อยๆโหลดวิดีโอเข้าไปแล้วก็เผื่อจะเป็น อะไรที่ช่วยให้เพื่อนๆน้องๆพี่ๆนะครับ เอาไปใช้ได้ใน การทำงานหรือไปต่อยอดนะครับ เพื่อทำแบบบ้านหรือจะสร้างบ้านตัวเองอะไรเนี่ยหรือจะทำเครื่องจักรอะไรขึ้นมาอย่างเงี้ยก็สามารถช่วยได้ โดยเฉพาะทำโต๊ะทำเก้าอี้อะไรง่ายๆอย่างเงี้ย นะครับนะครับ หรือประกอบท่ออะไรต่างๆ โครงสร้างหลังคาอย่างเงี้ยช่วยได้ครับ นะครับ ก็วันนี้ก็ประมาณแค่นี้ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวจะ แนะนำดูว่าจะในวิดีโอสองจะเป็นเรื่องอะไรนะครับ ก็ต่อเป็นพื้นฐานแล้วครับ ก็อย่างที่บอกผมก็ ไม่ได้เก่งมากนะครับ แต่พอใช้พอเล่นได้แล้วก็ทำงานได้นะครับก็ช่วยช่วยผมได้เยอะให้ทำงานได้ได้ง่ายขึ้นนะครับ ระยะ dimension อะไรต่างๆครับครับเสมือนจริงนะแล้วกำหนดสิ่งของอะไรได้ดี นะครับ สะดวกขึ้นนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ ก็ คลิปนี้ก็ประมาณแค่นี้ก่อนละกันครับ สวัสดีครับ